สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่สูตรเลขฮานอยสูตรที่หนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวเรา จะมา ดูเลขกันในวันที่เก้านะคะก็คือเมื่อวันเมื่อตอนเย็นนะคะ ผลฮานอยก็ออกนะคะออกกันที่ ข้างบนนะคะ ห้า เจ็ดศูนย์นะคะข้างล่างศูนย์หกนะคะ ก็ ในสูตรของเราที่ฮานอยก็ไม่มีนะคะ ก็ขออภัยเพื่อนๆนะคะ ในหลักศูนย์ที่แอดได้ให้เพื่อนๆไปมีที่หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์นะคะ ออกที่หกศูนย์กับเจ็ดศูนย์นะคะ ก็ถือว่าเราผิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันในวันที่สิบนะคะ กับฮานอยนะคะ อ่า ก็ขออภัยนะคะมาช้าไปนิดนึงนะคะ ติดธุระนะคะ ก็เลย มาทำสูตรช้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้เลขในการบวกกันเลยนะคะ อ่า เราจะใช้เลขสองบวกกับเลขห้านะคะสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดนะคะ นับเพิ่มแต้มเป็นแปดเป็นเก้านะคะ เราจะเอาเก้ามาบวกกับ ห้านะคะ เก้าบวกห้า เท่ากับสิบสี่นะคะ นับเพิ่มแต้มนะคะเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดนะคะ อ่า ในสูตรเราก็จะไม่ติดศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมา อ่าเอานี้กว่านี้ดีกว่านะคะขออภัยนะคะ เราจะมาปรับสูตรกันอีกนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะขอปรับสูตรนะคะเราจะไม่ใช้สูตรนี้กันนะคะ ลองดูนะคะเพราะว่าผิดสองงวดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรับสูตรกันนิดนึงนะคะ เราจะไม่ใช้สูตรเดิม เราจะ นับตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวแอดขอจะเปลี่ยนวันนี้นะคะจะลองเปลี่ยนวันนี้ดูนะคะ แล้วดูซิว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไงกับสูตรนะคะ ถ้าแอดเปลี่ยนแล้วสูตรมันโอเคเราก็จะเราก็จะใช้อย่างนี้นะคะ แอดจะนับอีกแบบหนึ่งนะคะ เก้าบวกห้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะ เราก็จะเอาอย่างนี้เลยนะคะ สี่ สาม สอง หนึ่งนะคะ เราจะนับถอยหลังกันดูนะคะเพราะเราจะไม่ เราจะนับถอยหลังนะคะเราจะไม่นับเพิ่มนะคะเราจะนับย้อนลงนะคะย้อนหลังลงนะคะ อ่ะเราจะมาลองนับย้อนกันดูนะคะ อ่า นี่เราจะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ อ่านะคะ เห็นกันไหมคะเดี๋ยวเปิดแสงนิดนึงนะคะ อ่า อ่านะคะ เราจะมา รอลุ้นกันนะคะ แอดจะจับคู่กันก่อนนะคะ เริ่มคู่คู่ชุดคู่ชุดที่เจ็ดนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสอง และเจ็ดหนึ่งนะคะ คู่ชุดที่แปดนะคะ แปดสี่ แปดสาม แปดสอง แปดหนึ่ง คู่ชุดที่เก้านะคะเก้าสี่ เก้าอ้าวเก้าสามนะคะขออภัย มือไวมานะคะ อ่านะเดี๋ยวเรา รอมันแห้งก่อนนะคะ เก้าสาม เก้าสองและ เก้าหนึ่งนะคะ อ่าเราจะมาลองในอย่างนี้กันก่อนดูนะคะ เพื่อสูตรมัน จะดูกันนะคะว่าเรานับแบบนี้แล้วสูตรจะเป็นยังไงนะคะ เราจะคำนวณกันแบบนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเลขชุดใหม่นะคะที่เราปรับชุดใหม่นะคะ อ่า เรามาเล่นกันสายไหนนี่เราจะมาเล่นกันสายไหนกันนะคะ เราจะมาเล่นสายกันนะคะ อ่า ขอหาหมึกก่อนนะคะ เราก็เน้นกันที่สาย เจ็ดนะคะ อ่าเราจะเล่นกันที่สายเจ็ดนะคะ เราจะเล่นกันที่ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง นะคะ อ่า และแปดหนึ่งนะคะ เล่นกันแบบนี้เลยนะคะเราจะเล่นกันลักษณะนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในเลขฮานอยที่แอดคำนวณนะคะ เพราะว่ามันผิดมาสองวันแล้วแอดมาปรับเป็นตัวใหม่ดีกว่า เราใช้ตัวหลังใหม่นะคะ ค่ะ ก็จะได้สายเจ็ดนะคะ เจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งและแปดหนึ่ง อ่าขอเป็นเพื่อนโชคดีในเย็นนี้นะคะกับฮานอยวันที่สิบนะคะ มิถุนาหกสามนะคะ ขอฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะและรับชมคลิปของแอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดในการคำนวณสูตรนะคะ แอดก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในสูตรที่แอดคำนวณนะคะ กับเลขฮานอยนะคะเย็นนี้ อ่าร่ำรวยร่ำรวยกันนะคะเฮงๆนะคะ ขอขอบคุณค่ะ